ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว สนับสนุนโดย Toyota Fortuner ประสบการณ์ที่เหนือกว่า สไตล์ชีวิตที่เหนือใคร วัดประดู่พัฒนาราม เป็นวัดที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราช มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน มีความเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ไทย และเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชในอดีตจนถึงปัจจุบัน โดยมีเก่งพระเจ้าตาก เป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ตั้งอยู่ภายในวัดแห่งนี้ เชื่อว่าเจ้าพระยานครน้อยกลาง เจ้าเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นบุตรบุญธรรมของเจ้าพระยานครศรีธรรมราชน้อย และเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นผู้สร้างขึ้นราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบห้า เพื่อเป็นสถานที่เก็บพระบรมอัฐิที่ยึดถือตามธรรมเนียมประเพณีจีน ที่ว่าบุตรชายต้องทำศพให้พ่อ นอกจากนี้บริเวณใกล้เคียง เราจะเห็นสิ่งก่อสร้างที่มีความสำคัญเช่นเดียวกัน คือเจดีย์บรรจุอัฐิของสมเด็จพระสังฆราชศรี ซึ่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สองในยุคกรุงธนบุรี และยังเป็นพระอาจารย์ในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอีกด้วย
ใกล้ๆกับกิ่งของพระเจ้าตากนะคะ จะมีสถูปหรือเจดีย์เป็นรูปบัวนะคะ สังเกตได้ นี่คือที่เก็บพระอัฐิของสมเด็จพระสังฆราชศรีนะคะ สมเด็จพระสังฆราชสามแผ่นดินนะคะสองกรุง หรือเรียกว่าสมเด็จพระสังฆราชสองกรุงสามแผ่นดิน พระองค์เนี่ยทรงเป็นพระสังฆราชตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี และก็กรุงรัตนโกสินทร์และเป็นอาจารย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยค่ะ เราจะสังเกตได้จากงานรูปปั้นนะคะ ลายปั้นบัวที่ค่อนข้างจะปลักหักพังไปแล้ว ด้านบนสุดเนี่ยจะเป็นรูปบัวนะคะ ฐานด้านล่างลงมาเนี่ยจะเห็นเป็นลายเครือเขา แล้วก็ฐานด้านล่างสุดเนี่ย ก็ผุพังไปเยอะแล้ว จะมีตรานะคะที่เป็นตราของสมเด็จพระสังฆราชเหมือนพัด เป็นปวงพัดยศอยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ ด้านนี้ยังยังมีรอยพัดยศอยู่นะคะทั้งสี่ทิศเลย
ตามประวัติสมเด็จพระสังฆราชศรี มีพื้นเพเดิมอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช ต่อมาเดินทางไปศึกษาที่อยุธยา ภายหลังจากที่เสียกรุง และเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงกู้บ้านเมืองได้ จึงได้สร้างกรุงธนบุรีขึ้นแทนเมืองอยุธยา และพระองค์ก็ได้เริ่มฟื้นฟูพระพุทธศาสนาขึ้นในปี สองพันสามร้อยสิบสอง โดยพระองค์เสด็จลงมาทางเมืองนครศรีธรรมราชเพื่อปราบก๊กเจ้าพระยานครศรีธรรมราชหนู หลังจากที่เสร็จสิ้นการปราบปรามกบฏพระองค์ยังคงพำนับอยู่ที่นครศรีธรรมราชนานถึงเจ็ดเดือน จากนั้นจึงได้รวบรวมพระไตรปิฎกขึ้นที่นี่ และทูลเชิญสมเด็จพระอาจารย์ศรี พระภิกษุผู้ทรงความรู้ในพระไตรปิฎกมาช่วยฟื้นฟู หลังจากนั้นจึงได้นิมนต์พระอาจารย์ศรีมาช่วยฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในกรุงธนบุรีต่อ ซึ่งพระองค์ได้โปรดเกล้าให้สมเด็จพระอาจารย์ศรีมาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดบางหว้าใหญ่ หรือวัดระฆังโฆสิตารามในปัจจุบัน และเมื่อสมเด็จพระสังฆราชศรีสิ้นพระชนม์ จึงได้อัญเชิญพระอัฐิมาประดิษฐานณวัดประดู่พัฒนารามแห่งนี้ เพราะว่าอดีตท่านเคยอุปสมบทและเล่าเรียนที่นี่ และเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินสิ้นพระชนม์ลง เจ้าพระยานครน้อยจึงได้อัญเชิญพระบรมอัฐิมาประดิษฐานไว้ภายในวัดประดู่พัฒนารามแห่งนี้ เคียงคู่กันในฐานะศิษย์กับอาจารย์นั่นเอง
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จสิ้นพระชนม์ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบหก นะคะ แต่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยทางเจ้าพระยานครน้อยซึ่งเป็นพระราชโอรสเนี่ยต้องกรำศึกสงครามกับศึกไซบุรีมาอย่างยาวนานนะคะจนกระทั่งมาถึงเจ้าพระยานครศรีธรรมราชน้อยกลางซึ่งเป็นหลานของเสด็จพระเจ้าตากสินนะคะถึงได้มีวิธีการทำปลงศพและเอาศพของทั้งปู่และพ่อเนี่ยมาไว้ที่นี่ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบห้า เราจะเห็นนะคะว่าการบรรจุพระอัฐิของทั้งปู่ก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินและเจ้าพระยานครน้อยนะคะถูกนำมารวมกันไว้ที่นี่ภายหลังได้มีการบูรณะค่ะหลังจากผ่านมาร้อยกว่าปีสายสกุลณนครนะคะซึ่งร่วมด้วยคุณแม่สมใจณนครและดรชินเวชสารศาสตร์นะคะก็ได้ไปค้นปุ่มหลังนะคะว่าเอ๊ะลวดลายที่จางหายไปสีซีดไปเนี่ยควรจะต้องปรับมาใช้สีอะไรหรือว่าคนจีนก็ใช้สีอะไร จึงได้กรมศิลปากรเนี่ยมีการปรับปรุงเพราะว่ามีการช่วยเหลือจากทางกลุ่มสกุลณนครเข้ามาช่วยนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะกลายเป็นสีแดงหรือว่าถูกรื้อไปหมดแล้วก็ได้ค่ะ
การบูรณะปูชนียสถานวัดประดู่พัฒนารามถือมีความสำคัญยิ่งต่อจังหวัดนครศรีธรรมราช เนื่องจากเก๋งจีนพระเจ้าตากเป็นสถานที่บรรจุพระบรมอัฐิของพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อบูรณะแล้วเสร็จจึงเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เข้ามากราบนมัสการ และถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ เชิงศาสนาของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งด้วย
เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะว่าในเร็ววันนี้ทางกรมศิลปากรจะมีการขุดแต่งและบูรณะบริเวณนี้ให้เป็นอุทยานแห่งการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของสมเด็จพระสังฆราชศรีและสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะบริเวณนี้จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นตาน้ำธรรมชาติซึ่งสมัยโบราณนั้นก่อนที่จะเข้าไปทำการสักการะพระเจดีย์ของสมเด็จพระสังฆราชและสมเด็จพระเจ้าตากสินนั้นทุกคนจะต้องมาอาบน้ำบริเวณนี้เปลี่ยนเครื่องทรงเปลี่ยนเสื้อผ้าให้สะอาดชำระล้างร่างกายก่อนที่จะเข้าไปทำการสักการะสมเด็จพระสังฆราชและสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ
ปัจจุบันเจดีย์สมเด็จพระสังฆราชศรีกำลังอยู่ในระหว่างการบูรณะซ่อมแซมโดยทางกรมศิลปากรร่วมกับคุณยายสมใจณนครและดรชินเวชสารศาสตร์ผู้ใดมีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทยโครงการบูรณะบัวสมเด็จพระสังฆราชศรีโดยนายวชิรพงษ์ยศเมฆและนางสาวจิรชยาบุญชู